มาดามเมืองโพธิ์จ้ะ มื้อนี้ก็สิมาปล่อยปลาปลาดุก ของหมู่เพิ่นไปซื้อมาปล่อยบัดลืมบัดนี้ เพิ่นให้ปล่อยให้เด้อ พุ่น เฮ้ยตากแดดให้หยังล่ะขึ้นมาแม่ฮะ ตากแดดให้หยังอันนั่นเอ๊ะแต่แม่จะไปปล่อยปลาไปด้วยกันไหมคะ ไปไหมเด็กๆไปปล่อยปลาก่อน นี่เจ้าโอ้โหลำไยกำลังเป็นดีเลย ลำไยอยู่หน้าบ้านพอดีจ้ะ เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลย มา เล่ๆ จะพามาปล่อยปลากันพี่น้อง นี่กับปล่อยอยู่ในสระนี่แหละเบิ้งเลือกก่อนว่าจะเอาสระไหนมีอยู่สามสระค่ะ โอ้มาปล่อยกันเลยโอ้ยลำไยกำลัง โอ้ โหพวงนี่บักใหญ่เลยพวงนี่ โอ้โหพี่น้องจ๋า จะได้ก็ได้กินลำไยเนื้อแหละพี่น้องอ่ะ ผมมีเวลาเฮ็ดเลยสวนเสิร์นกับพี่น้องเอ้ยงานหลายหลาย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ตัวผีเสื้อมามาเด็กๆมาปล่อยปลากันค่ะมาเร็วมาเร็ว เขากินแต่วันนี้ขออนุญาตปล่อยค่ะ มาเร็วมาลูกจะปล่อยสระนี้หรือสระไหนคะ เออขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อคนปล่อยนี่ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ แล้วคนที่ซื้อมาให้ปล่อย ก่อนไปถึงนั่นก็มาดูก่อนอุ้ย อีพอยแม่แมงบงเต็มเลยอันต้นอันนี้คอยนะต้นยังเฮ้ยนี่ มะนาวหู โอ้ย คือมาหลายแท้บาดนี่แม่เอ้ย พอบักอันนี้จนเบิดต้นแล้วมันร่วงหมดเลยไม่มีคนกินจ้ะ โอเคคนนะ โอ้บักอันเซอรี่ เซอรี่บ่มีคนกินเลยพี่น้อง อันนี้คอยก็เป็น เป็นแบบบ่มีเวลาไปอะประมาณนั้นอะ ปล่อยสระนี้ละกันลงยากแท้ฮะ ลงยากแท้ว่ะ ไปทางใดดีทางใดก็ลงยากบัดนี้ ก็สิปล่อยลงอย่างซี่ละพี่น้องมันลงยากไหม ขออนุญาตเนาะปุ่น โอ้โอ้โอ้ ลงไปเลยโอ้แต่ละสระค่อยก็ดี ตกมานี่เจ็บอยู่เด้อ โอ้โหไป นี่ลงเลย ไป ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ขอให้คุณศิลนันท์นี่เดินทางปลอดภัยเด้อไปทางใดก็ได้ขอให้ใส่โศกให้มานขอให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเด้อ ขอพบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งร้ายๆผ่านแล้วผ่านไปจ้ะ ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อ ไปลูกป่น ลูกสาวทางนี้กันไปลงมาให้ยังนี่ขึ้นไปลูกขึ้นไป ไปไปแม่ขึ้นแล้ว ป่นไปใส่ก็อยากไปน้ำลูกลูกทั้งสามนี่ก็ได้ ไปไปไปแล่นแล่นแล่นมันฮอดลูก ไปเลยไปเลย